ຮອດແລ້ວ ເດັກໆ ເຮລໂລແດ່ເດັກໆ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ເฮ้ ຮອດແລ້ວ พาเด็กๆ มาเฮ็ดบุญมาทำบุญจ้า เดี๋ยวเบิ่งเลขสามโตพวกเราก่อน แล้วค่อยลง ทุกคน ດຽວຊິໃຫ້ເบิ่ງບັນຍາກາດຮອບໆເນາະ ແລ້ວກະເบิ่ງບ່ອນເພິ່ນແຕ່ງກິນ.
ເລກ 8.
ເລກ 8 มาแล้ว ลุ้นๆๆ รอลุ้นกันเลย ไปถวายเพลแล้วจะกลับบ้านนะจ๊ะท่านผู้ชม บรรยากาศเย็นจังเลย ที่วัดภู ດຽວໄປເບິ່ງກັນເລີຍຈ້າ. ອັນນີ້ເປັນຫຍັງ? ລາບເປັດ ອັນນີ້ລາບປາ ຂົ້ວມາ ບໍ່ໄດ້ເຮັດດິບ. ນ້ຳຫວານ. ອັນນັ້ນເປັນອ່ອມໄກ່. ເປັນອ່ອມໄກ່. ໝົກຫຍັງໜໍ ຫຼື ຍັງເຂົ້າປຸ້ນເຮົາ. <laughs> ອາຈານມາໃສ່ ດຽວຊິໄປເອົາໃຫ້ດອກ. ຂົ້ວນະແມ່ ໝົກປານະ ຂົ້ວໝົກປາ. ຕິບເຂົ້າເຮົາເຫັນບໍ່ໃນກະຕ່ານະ?
ບໍ່ໄດ້ເອົາມາ.
ຕິບເຂົ້າ ລືມຕິບເຂົ້າ.
ດຽວກັບເມືອເອົາໃຫ້ບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ ອາໂກຍ ລືມຕິບເຂົ້າ. ພາກັນມາເສີຍ ພາກັນມາເສີຍເລີຍ. ອາໂກຍ ມາເພນລືມຕິບເຂົ້າ. <laughs> ຈັ່ງວ່າ ຕິບເຂົ້າແມ່ໃຫຍ່ຕັ້ງຮຽງກັນຄັກແນ່ ລືມເອົາ. ບໍ່ຖາມແມ່ອອກເຮືອນຄົວ ຕາຢາກຄົວ ລືມຕິບເຂົ້າ. ໄປຖາມເຂົາເຈົ້າກ່ອນເດີ. ຈານລະຈັບ ແລ້ວກໍເອົາເຫຍື່ອໃສ່. ກຸ້ງມາແກະນ້ຳກຸ້ງ ອ່ະ ແກະນ້ຳໃສ່.
100 ລ້ານເດີ.
ມາແລ້ວບໍ່ແມ່ເພນບ້ານເຮົາບໍ່?
มาเลย
มาแล้ว
นั่นสิ
แล้ว
จัดสวยๆ เหมือนคน โดย แบ่งเอา จีกเอา
ถ่ายจ้ะ
เต็มโพดบ่จัก ไปเอาอีกไปนางถ้วยหนึ่ง เอาแบบนี้เด้อ ในเฮือนครัวเพิ่น
คือหลายแท้ว่าลาย นำเลข 34
ฮอดแล้ว เอาเหยื่อมาใส่ข้างๆ แต่งสวยๆ เหมือนหน้าตานะ ไม่ออกต้น เออ เอาจานมานำเด้อนาง จานใส่ขันห้าเฮา
ตกไปทางพุ้นก็เอามาก็ได้ นี่บ่เว้ย ตกไปทางพุ้นต้องถือมาก็ได้ เดี๋ยวนั่นแหละ
ถ้าแม่เพนเพิ่นมา
เวลาเขาเมืองก็มาก็ได้
มาถวายเพลจ้า มาถวายอาหารอยู่วัด อิหยัง อะหยัง
836 เห็นไง
เลขเห็น
เฮ้ย
มาถวายอาหาร
อยู่วัด
จ้า
300,000
ไปหาบักโฮมพุ้น
เฮ้ย
อย่าปากแฮง เบิ่งหัวหน้าคนน้อย
มาแล้วถึกโจรพากูไป 300,000 กูให้
ที่มาถวาย
มึงอุ่นแล้วบ่โฮม
กูจะให้อยู่แล้ว ต้องสอ
ตู้เย็นจาก ก็ขอมกขอบใจลุงหลายๆ เด้อ ตู้เย็นลุงเมฆอุดรจากยูเอส เอาลงมาอีกแล้ว เอาไว้นี่ก็ได้ นี่ไปไว้ ไว้อยู่กระเต๊าะ
ใช้อยู่ในหาด บ่ได้ใช้ ใช้หาด
พูดๆ ต้นจะเป็นผู้ชายไปไว้ตู้บริจาค ไปเสี่ยงชีไป เอื้อยสิพาไป เสี่ยงชีไป นี่นะ นี่มาไว้พี่
เอาเงินมาให้บักหลอดนี่เป็นผู้ซื้อ
เสี่ยงชีกันได้ยัง
บักหลอดนี่
ถวายอาหารอยู่วัดภูตินตก สั่นไหมตัด สั่นได้ไหม เด้นี่เสียงชีบ่ใส่ก็ได้ แล้วแต่ศรัทธา
กินเขา
สั่นด้วย
อย่าสูเว้าหลาย
สั่นก็เงียงๆก็ว่า ตกอันหนึ่ง
อย่าสูเว้าหลายอย่าสูเว้าหลายเว้าน้อยๆเว้าหลายเกิน
<laughs> สั่น เงียงเงียง
มันจังตกเนาะ
มาถวายอาหาร มาถวายเพล อยู่วัด
เว้าหลาย
อากอยลงลายอะไร
รู้ไปละ รู้ไปดูกินเขาอยู่ เออพาเพศมาแบบนี้นี่ล่ะ
ฮอดแล้ว วัดภู ตีนตก พาไอตันมา ปาขึ้นเทิง ขึ้นเทิงภู ฮอดแล้วจ้า ป้าภู
อยู่หน้ามาดิ
ทนทางอยู่หลุมพ้น ว้าว ถุยาฮอดแล้วจ้า นี่ห้างกระต่ายห้างกระต่ายคอกระต่ายอยู่ในถ้ำ พาเด็กๆมันหรอก ตัวใหญ่อะไรเด้นั่นใหญ่แล้วไปเบิ่งกระต่ายกันเถอะมาวัดนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง
ไปเช้ามาก
สีดำก็มีลูกมันได้แต่ตัวขาวหน่อยเห็นบ่
ใส่ อยู่ไหนอ่ะ
ต่อไปก็ได้ครับ
ได้อย่าเข่ากับเขาใช้ทางเขานะ
โอ้ขาวมันแล่นออกเห็นไหม
เออพุ่น
เด้ขึ้นคันไดน่ะ
คันไดขึ้น
บริหารเขาใน อาจจะขึ้นเทิง
ไปเบิ่งอยู่เทิงแล้วไปเบิ่งถ้ำจ้า มันใส่ได้ บ่มีไฟตอนนี้ผมกำลังต่อไฟ สบายแล้วตะกี้ใช้รถไถมันบ่ ใช้รถไถติดเอาน้ำใดกะ เดี๋ยวนี้เพิ่นใช้ไฟฟ้าแล้วเพิ่นมีไฟเขาเฮือนเขาวัดแล้ว อันนี้ทางเขาถามนะจ้า ท่านผู้ชม115เขาถามมานี่ <laughs> แกเฮ็ดปอกอยู่วัด พอเฮ็ดละโง่ก็คืออยู่ เก็บเห็ดปวกให้จั่วบ่ อาโกเย็นเด เพิ่นก็ยื่นให้กันได้เถาไข่ยังนะน้ำวงน้ำหวานยังว่าเพิ่นยื่นให้กัน เฮามีถวายก็ถวายไปก็หานั่นแหละเนาะ ถามนะจ๊ะ
โอ้นี่สับตันเคยเห็นบ่นี่
เบิ่งเลขเบิ่งเลข
นี่กับโกขี้เกียจหิน
<laughs> ใช้
นี่เจ้าก็ยังบ่เคยเห็นนี่เห็นบ่ เห็นบ่นี่
กับโก้
ขี้เกียจหิน
อากาย
นี่จับใส่เจ้า
โอ้นะเฮ้ยยังไม่ได้พูดกระยา
จับใส่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อากอย อากอยสาธุ
ขี้เกียจหินอันนี้สิแม่กับโก กับโกมันเป็นอัน
หาเลขขอเด้อสามโตขอ
โอ้ข่อยมันจัน
<laughs> ถือเลขไทยมื้อนี้ อากอยคือสิมีแห้งพรแยงๆ พระฤาษี เบิ่งกระต่าย พาน้องต๋อนกับน้องกุ้งมา อากายทางขึ้น หวังว่าจะไม่หักนะ ได้ลูกแหละ
ตัวไหนฮะ
มีตัวนี้อ่ะ
ลูกได้อันนี้นะ
ตัวนี้น่าจะหน่อยฮะ นี่ตัวดำตัวหมองๆ
เป็นตะแพง เด้แต่มัน
กระปูกำปำอยู่
ตัวไหนมาเห็ดเนี่ยเด้
เห็นยังลูก ตัวผู้ตัวนี้ตัวนอนอยู่นี่ ตัวแม่ผู้นั่งอยู่ผู้
เริ่มได้ลูกพอดีเนาะนี่หน่อย
ได้ลูกลีกระต่ายไม้จันทร์ว่าสักวันเป็นเพลงไปแล้ว <laughs> กระต่ายไม้จันทร์ เป็นเพลงไปแล้ว